สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ใหม่ค่ะ ซึ่งเขานะคะนำมาแจกให้รับฟรีค่ะ ทั้งหมดนะคะจำนวน 15,000 ชิ้นนะคะ ซึ่งตัวไอเทมนะคะจะเป็นผ้าผูกหัวลายลูกน้ำค่ะ โดยจะมีเขียนคำว่า crush อยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งทาง UGC Creator นะคะเขาได้มาประกาศค่ะว่าจะแจกของชิ้นนี้นะคะเป็นของฟรีค่ะสำหรับช่วงเวลาที่เขาจะ drop ของค่ะทุกคนจำนวน 15,000 ชิ้นเนี่ยจะเป็นเวลาตี 3นะคะของวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งในระหว่างที่เขาประกาศเนี่ยเรานะคะได้ลองเช็คไอเทมแล้วค่ะ ยังไม่มีไอเทมตัวนี้นะคะ ลงมาใน Avatar Shop ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยเรานะคะจะเอามาแปะในคำอธิบายคลิปนะคะ เพราะงั้นนะคะทุกคนอย่าลืมกลับมานะคะทุกคนก่อนเวลาตี 3สักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็มาคลิกลิงก์ค่ะ เพื่อรับของฟรีกันนะคะสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าจะรับของฟรียังไงเนี่ยแนะนำนะคะให้ลองดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลิงก์ไอเทมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะเอามาแปะให้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย